ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin แล้วสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับเราก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการปั๊ม rank นั่นเองนะครับผมนะหรือว่าเขาเรียกปั๊มดาวนั่นแหละนะครับผมนะโยกดาวเออเขาเรียกว่าโยกดาวนะครับผมนะก็คือ ผมงงกับทีมงาน ROV มากเลยทำไมเขาไม่แบบไม่จัดการเรื่องนี้สักทีวะผมไม่เข้าใจนะครับอันนี้นะครับผมนะคือเซิร์ฟเวียดนามเขามีการจัดการไปแล้วนะครับผมนะถึงจะแก้ไม่ได้แต่ก็จะเขาเขาก็เขาก็เรียกอะไรเขาไม่นิ่งเฉยเอาง่ายๆนะครับผมนะก็คือเซิร์ฟเวียดนามเขาได้ทำการแบนผู้เล่นที่แบบเล่นในคอมไปที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าผู้เล่นในคอมเขาแบบส่วนมากเขาจะเล่นเป็นโปรแกรม แอล ดี Player ใช่ปะแล้วก็แบบว่าเปิดหลายจอได้นะครับผมนะก็คือเซิร์ฟเวียดนามเขาแบนผู้เล่นที่อยู่ในคอมแล้วนะแต่ว่าเซิร์ฟไทยผมเห็นแบบ คือนิ่งเฉยมากอะทุกคนผมไม่รู้เขาทำอะไรอยู่นะทุกคนเขาอาจจะทำ skin อยู่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะนี่เนี่ยเราสามารถที่จะกดมาดูอ่าตรงแชทโลกได้นะครับไม่ใช่แชทโลกดิเขาเรียกอะไรนะอ่าระดับโลกอะนะครับผมนะอ๋อทำไมเกมผมค้าง โอเคมาแล้วนะครับผมนะก็คือกดมาดูได้นะครับอันดับนะครับดูตรงโลกนะครับทุกคนก็เราเลื่อนมานะครับเราจะเห็นแบบเอ่อคนปั๊มดาวแน่ๆนะครับผมนะโยกดาวนะครับนี่ฮะเป็นคนเวียดนามด้วยประเด็นนะทุกคนเขาเรียกอะไร มาปั๊มในเซิร์ฟไทยนะครับเขาถามว่าเขามาทำอย่างนี้เพื่ออะไรนะครับผมนะก็คือแบบเอาง่ายคือแบบโปรโมทนั่นแหละนะครับโปรโมทดูดิเวียดนาม ROV เวียดนาม ROV ดูดิโหคือแบบว่ากี่ ไอ ดี เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก ไอ ดี นะผมว่าน่าจะมีเยอะกว่านั้นนะครับผมนะแต่น่าจะไม่ติดปะไม่รู้เออ น่าจะมีแค่นี้แหละผมว่านะ <laughs> มีหก ไอ ดี นะครับผมนะก็คือเขาทำอย่างนี้ทำไมนะครับผมนะถ้าเรากดเข้าไปดูนะครับนะก็จะเห็นเนี่ยเห็นปะเขาโปรโมทด้วยเขาเขารับโยกทุกคนนะครับผมนะผมดูดิถ้าไม่ทีมงาน ROV มันแบบ มันไม่ทำอะไรเลยมันนิ่งเฉยมากอะทุกคนนะครับนะคือแบบว่า คือมันเห็นจะชัดเลยเอาง่ายๆคือมันเห็นจะชัดเลยว่าเขาโยกเขาทำผิดกฎเกมนะครับแต่ก็ยังนิ่งเฉยผมก็ยังงงนะครับอันนี้คือถ้าเป็นแบบเกมอื่นนี่ไม่น่าน่าแบบ แอล แอล อะไรอย่างนี้นะครับผมนะผมบอกเลยว่าโดนแบนถาวรด้วยนะครับผมนะเออ ดูดิแต่ว่าอันนี้คือ นิ่งเนี่ยปั๊มดาวเอ้ยปั๊มโยกเอ้ยปั๊มเขาเรียก ปั๊มเม็ดด้วยนะครับผมนะเขาเรียกอันดับอ่ะเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเห็นปะ ดูดิ โอ้โหโปรโมทเว็บโดยตรงเลยเว็บอะไรไม่รู้อ่ะอันนี้ เฟซนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองอ่าเขาเรียกอะไรนะเข้าไปดูนะครับผมนะเพจของเขานะฮะดูดิว่าเขาคิดราคายังไง โอ้โห เวียดนาม so sad เฮ้ยมันรู้คำนี้ได้ไงวะ เฮ้ยเอามันมันเปลี่ยนชื่อแล้วทุกคนฉลามชอบงับมันขายไอดีแล้วแน่เลยผมว่านะ ขายไอดีคนไทยเหรอหรือว่าอะไรผมไม่เข้าใจนะอันนี้ เนี่ย เนี่ยเขาเปลี่ยนเดี๋ยวไปดูข้อมูลดิ นี่เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว อันดับสามเลยดิปั๊มปั๊มอันดับด้วยทุกคนปั๊มเอ่อปั๊มเม็ดอ่ะ โอ้โหดูดิอัตราชนะเก้าสิบเก้าเปอร์ดูประวัติได้ปะโอ้โหประวัติดูไม่ได้โอ้โหไอ้ที่อย่างเวอร์ผมว่าน่าจะปั๊มไอดีมาขายด้วยแหละไอดีหนึ่งนะเอ้ยเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้ผมมาหน้านี้แล้วชอบค้างวะ โอเคเดี๋ยวดูอันนี้ดิอัตราชนะเท่าไหร่เก้าสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์แล้วมันไปแพ้ให้ใครวะ มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์วะ เก้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ มีดีเนี่ยร้อยไหมอยากเห็น เก้าสิบเก้าจุดหก เก้าสิบเก้าจุดสองมันไปแพ้ใครวะ แพ้บอทเหรอหรืออะไรผมไม่เข้าใจทำไมมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยวะเก้าสิบเก้าจุดหกดูดิโอเคเดี๋ยวเราไปดูอ่าเขาเรียกอะไรนะ เพจมันดีกว่าทุกคน เฮ้ยทุกคนดูดิขนาดผมยังไม่ได้ search เลยนะมีคน search ด้วยแหละแสดงว่ามีคน search เยอะนะดูดิมีอันดับการค้นหาเลยดูดิ ลองดูดิ อ่าไม่มีเหรอ ต้องไปดูที่เพจนะฮะ อ่าไม่มีวะหาไม่เจอวะ มันหายากแน่เลย อันนี้ปะ ไม่น่าใช่นะผมว่า อันนี้นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วทุกคนนี่เห็นปะเห็นปะเห็นปะนี่ในโปรไฟล์เดียวกันเลย เนี่ยเห็นปะโปรไฟล์เดียวกันเลยทุกคน ไหนดูดิ อะไรเนี่ย รับสมัครงานกอเลียสดูเลอร์ ฤดูใหม่ สองพัน บาทถึง สองพันห้าร้อย หู เชี่ยแพงจังวะก็คือแบบว่า สองพัน สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย นี่คือแบบว่าไปไปถึงกอเลียสเลยเหรอ เชี่ย เอ้ยอ้าวนี่ไงโยกจอโยกเจอเยอะ <laughs> ดูแลสุขภาพด้วยลูกพี่ โอ้โหเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยมัน เฮ้ยมันเห็นแบบร้องเนี่ย ดีที่เลิกเล่นเกมนี้ไปนานละหลายเดือนพอขึ้นสูงก็จบเพราะอะไรดูนี่อ๋ออันนี้เขาเขาแปลภาษาเหรอ เขาแปลภาษา <laughs> เขาแปลเอ้ยโอ้โห ส่ง ยู แอล ไว้ให้ทีมงานเฮ้ยผมอยากรู้ว่ามันคิดเห็นยังไงวะ มันคิดเห็นยังไงวะเดี๋ยวลองดูดิ ขอบคุณมากเพราะพวกคุณทำให้ฉันมีชื่อเสียงมากขึ้นฉันหวังว่าครั้งต่อไปจะทำงานของคุณที่ต้องให้เฮ้ยงั้นงี้งั้นงี้ผมก็ถือว่าทำให้มันมีชื่อเสียงดิใช่ไหม โอ้แย่ละ เห็นว่าจะทำให้พวกไอ้ที่พวกคุณทำงานของคุณแล้วร้องไห้ฉันเอ้ยจะทำให้ฉันคิดบวกมากขึ้นขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนและป้องเอ้ยปกป้องฉัน เอ่อมีอะไรที่น่าตื่นเต้นอีกมากมายจะมาโอ้โหมันก็ประมาณเยอะแบบว่า <laughs> ร้องอะไรอย่างงี้นะครับผมในคนไทยแม่งร้องว่ะเฮ้ยมึงมึงเอาไปโพสอย่างงี้ก็คือแบบช่วยที่แบบช่วยโปรโมทกูอะไรอย่างงี้นะฮะขอบคุณที่แบบว่าช่วยโปรโมทแล้วก็จะได้ทำงานต่ออะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นนะเออเพราะว่าคนเข้ามาเข้าทำงานต่ออะไรอย่างงี้นะครับผมนะบัฟคิกซี่ด้วยนะบอกว่าอะไรนี่ บอคาราโน่ว่างครับลูกพี่อะไรนี่ <laughs> โอเคเอาว่า ประมาณนี้นะครับนะคือผมไม่ได้ว่าอะไรเขานะก็คือแบบว่ามันมันก็ทำได้แหละนะครับเพราะว่าทีมงาน ROV มันมันไม่ทำอะไรอ่ะ get ไหมเออ ดูดิ คือถามว่าทำไมคือเอออันนี้ก็น่าอันนี้ก็คือน่าสงสัยนะคือแบบว่าทำไมคนเวียดนามถึงย้ายมา ROV มาปั๊มดาวที่ ROV นะครับเพราะว่าเวียดนามเขาแก้นะครับผมนะก็คือเขาไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเล่นในคอมได้นะครับผมนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูผมมีเซิร์ฟเวียดนามอยู่ปะ ไอ้มีมีมีคือดูนะ ไอ ดี นี่คือผมไม่ได้โดนแบนนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูก็คือแบบว่าเข้าไปปุ๊บเข้าไม่ได้เลยนะผมจะโดนแบนประมาณสองชั่วโมงนะครับผมนะก็คือ ไอ ดี ไหนก็ตามนะฮะที่ล็อกอินในคอมของเซิร์ฟเวียดนามนะครับผมก็คือจะโดนแบนสองชั่วโมงนะครับผมนะอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุแล้วที่แบบทำไมคนเวียดนามถึงย้ายมา อ่าโยกดาวที่ประเทศไทยแล้วก็หาเงินที่ประเทศไทยนะครับผมนะเขาเรียกว่าอะไรแบบรับจ้างที่ประเทศไทยรอดู ก็คือเซิร์ฟเวียดนามเขาแก้ไขแล้วอ่ะแต่ต้องรอดูนะว่าเซิร์ฟไทยจะแก้หรือเปล่าผมว่าเซิร์ฟไทยถ้าเซิร์ฟไทยแก้ก็คงจะแก้แบบคอมแบบไม่ให้เข้า ROV นะครับผมนะผมถามผมว่ามีปัญหาไหมผมก็ไม่มีปัญหาผมก็เล่นในมือถือได้นะครับส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วนะ ROV เอาจริงป่ะเออ โอเคอ่ะเดี๋ยวดูนะอันนี้คือเซิร์ฟเวียดนามนะผมเข้าในคอมปุ๊บผมจะโดนแบนสองชั่วโมงนะครับผมนะอันนี้ นี่ก็เป็นสาเหตุที่แบบว่าคนเวียดนามเขาก็ย้ายมาทำ อะไรนะมารับงานในเซิร์ฟไทยและเซิร์ฟบ้านเรานั่นเองนะครับผมนะก็คือแบบ <laughs> เขาไล่ช้าหน่อยนะเพราะว่าอยู่เซิร์ฟนอกเนาะ ร้อยละร้อยละ เดี๋ยวผมจะ login ให้ดูแบบสดๆเลยนะครับผมนะ login เป็น เคยหน้าปะผมผม login ค้างไว้ปะ เดี๋ยวดูนะ คือผมจะโดนแบนนะตอนแรกมันจะเข้าได้อยู่เออตอนแรกมันจะเข้าได้นะแต่สักพักมันก็จะโดนแบน อ๋อผมไม่ได้ login เหรอ โอเคฮะผม login มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ไอ ดี นี้ก็ไม่ได้เล่นนะนี่นี่เห็นปะเห็นปะผมโดนแบนยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเห็นปะโดนแบนละเนี่ยนะครับผมนะคือโดนแบนอ๋อ เนี่ยเข้าไม่ได้นะครับผมนะจะถึง เอ่อสี่ทุ่มนะครับผมนะเอ้ย เดี๋ยวผมแปลภาษาแป๊บนึงนะทุกคนผมงงว่ะ มันสิบแปด มันยี่สิบสองแล้วก็หนึ่ง เอ่อแป๊บนึงฮะ อ๋อสิบแปดนาฬิกานะครับผมสิบแปดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะฮะในวันที่ยี่สิบสองนะเดือนที่หนึ่งป่ะนะครับผมนะอันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะฮะตอนนี้กี่โมงตอนนี้คือผมอัดที่ประมาณ ห้าโมงถึงหกโมงนะครับผมนะห้าหก เนี่ยก็เกือบสองชั่วโมงนะครับผมนะก็คือสิบแปดห้าสิบเห็นปะเฮ้ยชั่วโมงเดียวนี่หว่า มันเปลี่ยนชั่วโมงเดียวแล้วเหรอตอนนี้คือแบบเป็นสิบเจ็ดห้าสิบสี่นะครับผมผมดูแล้วครับ เนี่ยเนี่ยคือเนี่ยห้าโมงฮะห้าโมงถ้าเป็นอ่าภาษาแล้วก็คือ เขาเรียกว่าอะไร เป็นสิบเจ็ดนะครับผมนะเออ เนี่ยอันนี้สิบแปดห้าสิบก็คือชั่วโมงเดียวเหรอเออโดนชั่วโมงเดียวนะครับผมนะหรือสองชั่วโมงวะ เออ น่าจะชั่วโมงเดียวนะครับผมนะโอเคก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับนะคือเซิร์ฟเวียดนามไม่สามารถเข้าเล่นในคอมได้นะครับผมนะก็คือโดนแบนนั่นเองนะครับผมแบนสองชั่วโมงนะครับชั่วโมงสองชั่วโมงนี่แหละนะฮะก็เขาก็เลยแบบย้ายมาเซิร์ฟไทยมาปั๊มดาวเซิร์ฟไทยนะให้คนไทยเสียตังค์นั่นเองโอเคเอามาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะก็คือวิธีเอาจริงๆแล้ววิธีแก้นะครับผมนะแก้เอ่อเสริมอีกนิดนึงวิธีแก้แบบไม่ให้มีโยกดาวนะคือแบบว่าเราไม่สนับสนุนนะที่มันยังเปิดทำอย่างนี้ได้เพราะว่ามีมีคนไทยจำนวนหนึ่งไปเขาไปใช้จ่ายไปหรือว่าไปใช้บริการนะมันก็เลยเปิดได้เรื่อยๆนะครับจะไปโทษทีมงานอย่างเดียวก็ไม่ได้นะจริงๆเออ โทษคนไทยด้วยนะครับผมนะเออมันก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่ใช้บริการนี้นะมันก็เลยทำให้ยังมีการโยกดาวต่อไปนะอันนี้ผมว่านะโอเคก็บายผมนะเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย